พวกแกคือวันนี้ วันวาเลนไทน์ใช่ไหมฉันก็เลยว่าเออไปฉลองร้านแม่ยุ้ยดีกว่าร้านแม่ยุ้ยฮอตพอตแมนฉันก็กินนัวเลยกินนัวซัดยับเลยกินแบบคืออร่อยอ่ะเพราะว่ารอคิวประมาณชั่วโมงครึ่งกับสองชั่วโมงอ่ะพอกินเสร็จด้วยความที่เราเป็นความรับผิดชอบเราก็เห็นคนรอเยอะเราก็เลยรีบไปจ่ายตังค์เนี่ยฝากถึงแม่ยุ้ยหนูขอโทษแม่ยุ้ยหนูรู้ว่าพี่ได้ยินหนูถ้าพี่ได้ยินหนูหนูไม่ได้มีเจตนาที่จะขโมยหนูเอามาก็ไม่รู้ไปทำอะไรแต่หนูลืมถอดจริงๆหนูไปกินที่สาขารังสิตมีพยานยืนยันว่าหนูจ่ายตังค์และกินจริงๆถ้าสารนี้ไปถึงแม่แม่ได้รับรู้หนูจะเอาไปคืนให้ไวที่สุดค่ะพนักงานก็ไม่เตือนเลย